ยารักษาโควิด -19 ฟาวิพิราเวียร์ กินอย่างไรและมีผลข้างเคียงอย่างไร ยาต้านไวรัสการจะทานให้ได้ประสิทธิภาพต้องห่างกันทุก 12 ชั่วโมงเป๊ะๆ ถ้ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะมีการให้ยาต่อเนื่อง ซึ่งจะให้ก็ต่อเมื่อ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างมากในประเทศไทย ยาตัวหนึ่งที่มีบทบาทอย่างมากในการใช้รักษาโรคโควิด -19 นั่นก็คือยาฟาวิพิราเวียร์ ซึ่งยาตัวนี้มีขนาดการใช้ในการรักษาที่ค่อนข้างแตกต่าง และอาจจะยากกว่ายาตัวอื่น และยาตัวนี้เมื่อทานไปแล้วจะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ยาฟาวิพิราเวียร์เป็นยาต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีใช้กันอยู่ในปัจจุบันทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นเพียงยาตัวเดียวที่มีผลการทดลองณปัจจุบันว่ามีผลในการรักษาได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับยาฟาวิพิราเวียร์นี้ก็จะมีวิธีการกินที่ค่อนข้างแตกต่างกับยาชนิดอื่นที่มีทั่วๆไปที่คนไข้อาจจะเคยกิน และในปัจจุบันก็ได้มีการให้ยาไปกับผู้ป่วยที่พักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน นั่นก็คือเริ่มให้ตั้งแต่ในคนไข้ที่ทราบว่าติดเชื้อโควิด -19 และมีอาการถึงแม้ว่าอาการจะไม่รุนแรง ก็ควรที่จะเริ่มยาตัวนี้เลย เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อลงปอดหรือไม่ให้เกิดปอดอักเสบตามมา ซึ่งจะทำให้การรักษายากขึ้นนะคะ ดังนั้นการทานยาให้ถูกต้องก็จะช่วยทำให้อาการของโรคนั้นดีขึ้น แต่ก็อาจจะมีหลายๆคนที่ไม่เข้าใจวิธีการทานยาแล้วก็ทานยาผิด ซึ่งอาจจะทำให้โรคนั้นแย่ลงได้ วันนี้เราได้มีข้อมูลตรงนี้มาฝากกันค่ะสำหรับยาฟาวิพิราเวียร์นั้นเป็นยาที่มีอยู่แล้วนะคะ เดิมใช้เป็นยาในการรักษาไข้หวัดใหญ่ค่ะ ซึ่งจะให้ก็ต่อเมื่อได้รับยาตัวอื่นไปแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็จะมีการให้ฟาวิพิราเวียเข้าไป ดังนั้นเมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เข้ามาจึงมีการนำเอายาฟาวิพิราเวียนี้มาทดลองใช้ในคนไข้ที่เป็นโควิด ซึ่งก็พบว่าได้ผลค่อนข้างดีค่ะ ในผู้ใหญ่ก็จะทานอยู่ที่ 9 เม็ดในวันแรกนะคะ โดยทาน 9 เม็ดเป็นจำนวน 2 โดสนะคะ ห่างกันทุก 12 ชั่วโมงค่ะ และในวันถัดมานะคะ ก็จะลดจำนวนยาเหลือ 4 เม็ดนะคะ แล้วก็ทานต่อเนื่องจนครบ 5 วันถึง 10 วันนะคะ เมื่อครบ 5 วันแล้วแพทย์อาจจะเป็นผู้ประเมินอีกทีนึงว่า อาการดีขึ้นไหมปอดดีขึ้นหรือเปล่านะคะถ้ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะมีการให้ยาต่อเนื่องไปจนครบ10วันค่ะแต่ในผู้ป่วยที่น้ำหนักตัวมากกว่า90กิโลกรัมนะคะในวันแรกก็จะทานยาอยู่ที่12เม็ดค่ะ12เม็ดทุก12ชั่วโมงแล้วในวันถัดมาก็จะลดยาเหลือครั้งละ5เม็ดทุก12ชั่วโมงค่ะส่วนในผู้ป่วยเด็กก็จะมีการคำนวณขนาดยาตามน้ำหนักนะคะซึ่งก็จะยิบย่อยลงไปขึ้นกับว่าแพทย์สั่งให้ทานเท่าไหร่ก็ต้องดูจำนวนยาตามนั้นเลยนะคะสำหรับจุดเน้นนะคะกินยาวันละ2ครั้งนั้นก็คือต้องห่างกันทุก12ชั่วโมงค่ะเนื่องจากว่ายาต้านไวรัสการจะทานให้ได้ประสิทธิภาพนั้นต้องห่างกันทุก12ชั่วโมงเป๊ะๆหรือถ้าจะคลาดเคลื่อนหน่อยนะคะก็ควรจะบวกลบไม่เกิน30นาทีนะคะเช่นเคยกินตอน8โมงเช้ากับ2ทุ่มก็ควรจะเป็นเวลาตามนั้นค่ะเพื่อให้ยาออกฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพแล้วทำให้โรคเรานั้นดีขึ้นนะคะ
ในกรณีที่ได้ยามาทานแบบเป็นปฏิทินแบบนี้นะคะ ในคนไข้ที่น้ำหนักน้อยกว่า 90 กิโลกรัม ในมื้อแรกจะได้กิน 9 เม็ดนะคะ แล้วก็มื้อถัดไปได้กิน 9 เม็ดห่างกัน 12 ชั่วโมงค่ะ และในมื้อที่ 3 จนถึงมื้อสุดท้ายนะคะ ก็จะกินอยู่ที่ครั้งละ 4 เม็ดค่ะ โดยแต่ละครั้งที่กินให้ห่างกันทุก 12 ชั่วโมง หรือในกรณีที่ได้ยาเป็นซองแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะมีการแยกให้นะคะ โดยซองที่ 1 จะเป็นยาในขนาด 9 เม็ดนะคะ ทานอยู่ 2 ครั้ง ก็คือครั้งแรกที่ได้รับเลย แล้วก็ครั้งถัดไปห่างกัน 12 ชั่วโมง ส่วนซองที่ 2 จะเป็นยาในมื้อที่ 3 และกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนครบมื้อสุดท้ายนะคะ โดยห่างกันทุก 12 ชั่วโมงเช่นเดียวกันในขนาด 4 เม็ดค่ะ และยาตัวนี้นะคะ มีผลต่อทารกในหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์น้อยกว่า 3 เดือน ดังนั้นก่อนเริ่มยาตัวนี้ในหญิงวัยเจริญพันธุ์จะมีการตรวจการตั้งครรภ์ก่อนนะคะ แต่ถ้าพ้นระยะ 3 เดือนไปแล้ว จากการศึกษาถือว่ายาตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยกับทารกค่ะ
สำหรับระยะเวลาในการที่จะทานยาก็จะอยู่ที่ 5-10 วันนะคะ ขึ้นกับความรุนแรงของโรคและการตอบสนองต่อการรักษาของผู้ป่วยแต่ละคนด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแพทย์จะเป็นผู้ประเมินนะคะสำหรับผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนั้นมักจะไม่รุนแรงค่ะ หลักๆก็จะเป็นผลข้างเคียงเกี่ยวกับทางเดินอาหารนะคะ นั่นก็คือท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ซึ่งก็สามารถแจ้งแพทย์เพื่อให้การรักษาตามอาการได้นะคะ อาจจะให้ทานเกลือแร่ อาจจะให้ยาลดอาการคลื่นไส้อาเจียนอันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ส่วนเรื่องการแพ้ยานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพบได้ค่อนข้างน้อยค่ะ อาการแพ้ยาส่วนใหญ่ก็มักจะไม่รุนแรงนะคะ อาจจะแค่มีผื่นคันตามร่างกาย ตรงนี้สามารถแจ้งแพทย์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ถ้าผื่นไม่เยอะอาจจะได้ทานยาต่อควบคู่กับยาลดอาการแพ้ค่ะสำหรับแหล่งที่จะได้รับยาฟาวิพิราเวียนะคะ ณ ตอนนี้ยังมีการจำกัดใช้อยู่แค่ในโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ ซึ่งก่อนที่จะได้รับยามาก็จะต้องเข้ารับการประเมินกับแพทย์ก่อนนะคะ ว่าจำเป็นที่จะต้องได้รับยาตัวนี้หรือไม่ หลักๆก็คือ 1 จะต้องติดเชื้อโควิดจริงๆค่ะ แล้วก็อันดับ 2 อาจจะเป็นคนไข้ที่เริ่มมีอาการของโควิด -19 แล้วนะคะ ถึงจะได้รับยาตัวนี้ ส่วนคนไข้ที่ติดเชื้อแล้วแต่ไม่มีอาการและไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคที่รุนแรงก็อาจจะยังไม่ได้รับยาตัวนี้นะคะ และในปัจจุบันก็จะมีข่าวออกมาว่ามีการซื้อขายกันในเน็ตค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีนะคะ เราก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่ายาที่ซื้อมานั้นเป็นยาจริงหรือยาปลอมนะคะ อาจจะโดนหลอกก็ได้ ดังนั้นควรที่จะเข้ารับการรักษาในระบบจะดีกว่า จะได้เชื่อมั่นได้ว่ายาที่ได้รับนั้นเป็นยาจริงๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่กำลังหาข้อมูลตรงนี้อยู่นะคะสำหรับท่านใดที่อยากทราบข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสุขภาพเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะคะ และท่านใดที่อยากจะเป็นกำลังใจให้เรานะคะ สามารถกดสมัครสมาชิก หรือกดเป็นผู้สนับสนุนได้ที่ทั้งช่อง YouTube Channel ของเราและเพจ Facebook ของเราได้เลยค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถแอดไลน์ได้ที่ Line OA ของเรานะคะ @bunditclinic @bunditclinic ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้ง2สาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ 085-369-9977 ค่ะ 085-369-9977 ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ